สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติรำวงมาตรฐานในคลิปแรกไปแล้วนั้นสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของดนตรีประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานรวมถึงการแต่งกายในการรำวงมาตรฐานอีกด้วยค่ะส<ถา>เสียงเพลงรำวงมาตรฐาน ที่เราได้ยินในการชมการแสดงรำวงมาตรฐานมีที่มามาจากวงดนตรีอะไรกันบ้างนักเรียนรู้ไหมคะวงดนตรีที่ใช้บรรนเรลงประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานสามารถใช้ได้ทั้งวงดนตรีไทยและวงดนตรีสากล วงดนตรีไทยนั่นก็คือวงปีพาดวงปีพาดจะประกอบไปด้วยเครื่องตีและเครื่องเป่าประเทศไทยของเราก็มีวงปีพาดที่แยกออกเป็นหลายประเภทที่ใช้ตามโอกาสต่างๆตามความเหมาะสมที่แตกต่างกันไปอีกด้วยค่ะและนอกจากวงปีพาดแล้ว ก็ยังสามารถบรรเลงประกอบการแสดงระวงมาตรฐานได้ด้วยวงตรีสากลอีกค่ะซึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างวงตรีสากลที่สามารถนำมาใช้บรรเลงได้เช่นวงออเคสตราวงแตรวงวงคอมโบวงโยธวาทิตค่ะ นักเรียนเคยชมการแสดงรำวงมาตรฐานนักเรียนจะสังเกตได้ว่าการแต่งกายของผู้แสดงทำไมจึงแต่งกายเหมือนกันและบางทีก็แต่งกายไม่เหมือนกันบ้างในบางคู่ การแต่งกายรำวงมาตรฐานที่ถูกต้องควรแต่งกายด้วยชุดไทยประจำชาติโดยสามารถเลือกแต่งกายเหมือนกันทุกคู่หรือจะแตกต่างกันออกไปก็ได้ค่ะครูจะยกตัวอย่างก,การแต่งกายที่สามารถนำมาแต่งได้นะคะเช่นการแต่งกายแบบชุดไทยพื้นบ้านผู้หญิงผมสบเปิดไหล่ขวา นุ่งโจงกระเบนทำผมทรงปล่อยด้านหลังไม่สวมรองเท้าผู้ชายสวงเสื้อคอกลมแขนสั้นนุ่งโจงกระเบนผูกผ้าคาดเอวไม่สวมรองเท้าเช่นกันค่ะและนี่คือการแต่งกายแบบชุดไทยพื้นบ้านค่ะเรามาชมาการแต่งกายในแบบออไปเลยนะคะ การแต่งกายแบบต่อไปเราเรียกว่าการแต่งกายแบบชุดไทยพระราชนิยมค่ะผู้หญิงสวมเสื้อลูกไม้แขนพองผูกผ้าพาดไหลเปิดไหลด้านขวานุ่มจงกระเบนส่วนรองเท้าคัชชูผู้ชายสวมเสื้อราชสปะแตงน,นุ่งโจงกระเบนและส่วนรองเท้าหนังค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบชุดไทยพระราชนิยมนะคะชุดต่อไปเป็นการแต่งกายแบบสากลน,นิยมค่ะผู้หญิงจะแต่งกายแบบชุดไทยเรืองต้นสวมเสื้อคอกลมเข้ารูปทรงป่อยสวมผ้านุ่งป้ายทางด้านขวาและสวมรองเท้าคัชชูผู้ชาย จะสวมเสื้อสูทับเสื้อเชิ้ตด้านในผูกเน็ทไทยสวมกางเกงขายาวสีเดียวกับสูทและสวมรองเท้าหนังค่ะและนี่คือการแต่งกายแบบสากลนิยมค่ะและแบบสุดท้ายที่คุณครูจะแนะนำให้รู้จักเรียกว่าแต่งกายแบบราตรีสโมสรค่ะ ผู้หญิงจะใส่เสื้อเปิดไหล่ขวาทิ้งสบใลงด้านหลังสวมผ้านุ่งจีบหน้านางและสวมรองเท้าคัชชูผู้ชายสวมเสื้อคอตั้งแขนยาวผูกผ้าคาดเอวปล่อยชายเสื้อไว้ด้านนอกสวมกางเกงขายาวและสวมรองเท้าหนังค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบราตรีสโมสรค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับรำวงมาตรฐานในเรื่องของดนตรีประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานที่สามารถใช้ได้ถึงสองอย่างไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือว่าดานตรีสากลรวมถึงการแต่งกายที่เหมาะสมในการรำวงมาตรฐาน เราสามารถแต่งกายด้วยชุดไทยประจำชาติจะแต่งกายเหมือนกันทุกคู่หรือจะแต่งกายแตกต่างกันไปในแต่ละคู่ก็ได้ค่ะสำหรับเรื่องราวรำวงมาตรฐานยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ